วิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ LINE แบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆนะครับกดตามได้เลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป LINE เสร็จแล้วนะครับให้มากดหน้าจอหลักมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นให้มากดรูปฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลย และเลือกไปที่โปรไฟล์ตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับทางด้านบนก็จะมีรูปโปรไฟล์กับภาพหน้าปกให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่รูปกล้องในส่วนของรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ จากนั้นจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ ให้เลือกไปที่เลือกรูปและวิดีโอตรงนี้เลย จากนั้นก็ทำการเลือกรูปภาพที่อยู่ในมือถือของเพื่อนๆเพื่อที่จะใช้มาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ใน LINE ได้เลยนะครับเลือกไปเลย จากตัวอย่างนะครับเลือกรูปนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้เราปรับตำแหน่ง ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ปรับตำแหน่งให้เรียบร้อย โดยการที่เรานะครับจะกดไปที่รูปและเลื่อนปรับนะครับ เมื่อได้รูปภาพที่พอใจแล้วให้กดต่อไปเลย โอเค ขั้นตอนนี้มันก็จะมีการตกแต่งเล็กน้อยเนาะ ก็จะมีตั้งแต่การใส่สติกเกอร์ไปจนถึงการปรับสีต่างๆของรูปภาพนะครับ จะอยู่ตรงแถบด้านขวามือตรงนี้เนาะ เพื่อนๆนะครับอยากแต่งเพิ่มเติม ก็สามารถมากดฟังก์ชันเหล่านี้เพื่อแต่งรูปภาพโปรไฟล์ได้นะครับ เมื่อเราได้รูปภาพที่พอใจแล้วนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้เลย จากนั้นนะครับรูปโปรไฟล์ของ LINE ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของ LINE ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากจะเปลี่ยนรูปภาพหน้าปก ก็สามารถมากดตรงกล้องถ่ายรูปในส่วนของรูปภาพหน้าปกตรงนี้ และเลือกรูปภาพที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ใน LINE เพื่อนๆนะครับสามารถนำวิธีนี้ไปกดตามกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ